สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับที่ เจ็ด เมษายนนะครับสองคู่วันนี้นะที่ผมจะมาพูดถึงกันก็จะเป็นสองคู่จากลีกชั้นนำนะครับก็จะมีพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่ แล้วก็อิตาลีหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ อ่ะไปดูคู่แรกก่อนเลยนะไปดูที่อิตาลีก่อนนะครับวันนี้จะเป็นคิวของโบโลญญาเจอกับนาโปลีนะครับ โบโลญญาเนี่ยถ้าเกิดจำได้นะครับปีนี้เนี่ยตอนที่พวกเขาเสียมอตต้าไป ให้กับยูเวนตุสเนี่ยก็เป็นทีมที่ออกทะเลอยู่เหมือนกันนะคือผลงานช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับแต่พอมาเข้าสู่ช่วงปีใหม่เนี่ยหลังจากเลยปีใหม่มาต้องบอกว่าผลงานดีขึ้นแบบ ผิดหูผิดตาเลยนะครับก็คือเก็บ แต้มได้รัวๆเลยแล้วก็ชนะมาหลายเกมและแทบจะไม่แพ้เลยนะครับถ้าไปย้อนดูจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามีแพ้เกมเดียวคือการแพ้ปาม่านะครับศูนย์ต่อสองนอกนั้นไม่ชนะก็เสมอนะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ วันนี้เล่นในบ้านครับเจอกับนาโปลีแน่นอนว่าเป็นงานที่ยากอยู่แล้วเพราะว่านาโปลีเป็นทีมที่ใหญ่กว่าแล้วก็นักเตะเนี่ยชื่อชั้นแล้วก็มาตรฐานดีกว่าสูงกว่าแข็งแกร่งกว่าแต่พักหลังนาโปลีก็เป็นทีมที่ผลงานไม่ค่อยแน่นอนเหมือนกันนะครับบทจะพลาดก็พลาดง่ายๆนะครับบทจะชนะก็ ชนะง่ายๆเหมือนกันบทจะแพ้บทจะเสมอก็พลาดแบบ เดาทางยากมากๆนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าช่วงหลังนาโปลีเจองานที่หนักค่อนข้างเยอะนะคือเจอทั้งอินเตอร์เจอฟิออเจอเอซีมิลานแต่ก็เก็บแต้มมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวทีมนึงเหมือนกันแต่ปัญหาหลักก็คือเรื่องของเกมรุกที่ต้องบอกว่าการทำประตูเนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะครับบางเกมเนี่ยเหนือกว่าเขาเยอะมากเลยแต่ก็ยิงเขาไม่ได้ก็มีนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากแน่นอนนะในการไปเยือนโบโลญญาเพราะอย่างที่ทราบกันว่าโบโลญญาตอนนี้เนี่ย ฟอร์มดีมากแล้วก็ได้ลุ้นเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยโอกาสเกิดขึ้นได้หมดนะต่อให้นาโปลีจะเป็นฝ่ายที่ดีกรีเหนือกว่าเกมรุกอาจจะวางผลได้มากกว่าแต่ก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยโบโลญญาเป็นทีมที่ หวังผลได้เหมือนกันในเรื่องของการเก็บแต้มรักษาผลการแข่งขันเกมรับดีรุกหวังผลได้แดนกลางก็แน่นด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่เจ้าบ้านไม่แพ้สูงเลยผมมองอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยโบโลญญาไม่แพ้ มีแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งแต้มแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงเป็นทีมที่น่าจับตาในวันนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่เลสเตอร์ซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลนะครับ คู่ที่ส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างใสเลยนะเพราะว่าถ้าวัดกันปอนต่อปอนด์ณชั่วโมงนี้เนี่ยต้องบอกว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่ที่ดีกว่าชัดเจนมากๆนะครับ คือผลงานดีกว่าชัดเจนอ่ะคือชนะมาสามเกมรวดหลังจากที่คว้าแชมป์ ลีกคัพมานะครับผลงานดีมากๆแล้วก็เมื่อเทียบกับนิวอาเลสเตอร์เนี่ยเลสเตอร์แพ้มาแปดเกมรวดจากทุกรายการและยิงใครไม่ได้ถึงเจ็ดเกมเนี่ยอาการล่อแรกมากว่าจะตกชั้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สิบเก้านะครับรองบ๊วยมีสิบเจ็ดคะแนนจากสามสิบเกมซึ่ง อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยถึง สิบห้า คะแนน คือตอนนี้เหลือ แปด เกมให้เตะ ถ้าวันนี้ไม่ชนะขึ้นมาเนี่ยงานหยาบแน่นอนโอกาสตกชั้นมีสูงมากกว่าเดิมนะครับซึ่งโอเคแหละอาจจะเล่นในบ้านค่อนข้างได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมแต่อย่างอย่างที่เห็นว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่ ฟอร์มดีมากนะครับชนะทีมอย่างลิเวอร์พูลมาได้แล้วก็ผลงานกำลังยอดเยี่ยมด้วยนะครับเรื่องของสภาพทีมวันนี้นี่ต้องบอกว่าก็พร้อมเหมือนกันนะพวกอีซัก กอร์ดอนโจลินตันคีเดทิเปียที่มีข่าวว่าอาจจะต้องเช็คฟิตก่อนเนี่ยคือตามรายงานของสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าน่าจะลงได้นะครับ และตอนนี้คือนิวคาสเซิลมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะคือเมื่อวานนี้เชลซีพลาด ซิตี้ก็พลาดนะครับถ้าวันนี้นิวคาสเซิลชนะได้ขึ้นมาเนี่ย พวกเขาจะขึ้นไปมีแต้มเท่ากับเชลซีที่สี่แต่ว่าเป็นรองได้อ่าเป็นรองแค่ลูกที่เสียนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย อ่าสบายๆผมเชื่อว่าเกมนี้สามแต้มไม่น่าพลาดนะคือทุก detail ต่างๆนิวคาสเซิลเหนือกว่าหมดเลยนะครับสกอร์ที่คาดเกมนี้ผมคิดว่าสกอร์อาจจะออกมาเป็นนิวคาสเซิลชนะ สองศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ